กับสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกันมันได้กับพ่อกับส่อง แม่ต้าพี่น้องเอ้ย บ่มีกำลังอันตักแจ่วน้ำจิ้มอยู่พี่น้อง
น้ำจิ้มทำเองเลยพี่น้องน้ำจิ้มหมูกระทะ
แม่ ตาดีใจแล้วพี่น้องที่ไอ้มีกลับมาอยู่บ้านหลังสีเขียวแล้ว
สบายดีที่ห่างหายไปก็บ่ได้หายไปไสดอกพี่น้องโควิดระบาด
แม่ แม่น
ก็เลยเขาเจ้ามันก็เปิดบ้าน
เมื่อพักอยู่บ้าน เพิ่นก็เมื่อพักอยู่บ้านเพิ่น
ต่างคนต่างอยู่
แม่น
เอาถ้วยน้อยแล้วก็บ่ถ้วยน้อย
เอาอีกบ่ ดีใจที่อันไอ้มีได้กลับมาพี่น้องเอ้ยสิได้มากินอันซุ่มกันน่ะเอาไก่ นะ
สบายดีพี่น้อง
อืมพอมินี่ เอาไก่เพิ่นก็มากะเกียมนำกันแหละพี่น้องพวก หลังจากที่อัน พระครูบาเพิ่นสันเพลแล้วเพิ่นก็ทีมงานเฮาเนี่ยก็กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าแล้วก็หลายผู้หลายคนเนาะกำลังกะเกียมสิกินหมูจุ่ม หลายๆคนก็สิอัน พอเข้าใจเนาะว่าบ่มีกลับบ้านที่แท้น่ะบ่มีไป กักโตกับแม่นพักอยู่บ้านไผบ้านมันหั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ครบรอบกำหนดบ่แม่นเดือนหนึ่งบ่เนาะอ้าย
เกือบไปวันที่สองมาวันที่สามสิบ
แม่ อ้าวไปวันที่สองมาวันที่สามสิบเกือบเดือนหนึ่งนะ ยังงันสองสามมื้อ ฮอดเดือนหนึ่ง บัดนี้เพิ่นก็กลับมาอยู่ คงที่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แบบว่าเพิ่นให้อยู่บ้านไผบ้านมันหั้นนะพี่น้อง อืม แต่ว่าบ่มีบ่ได้ติดโควิดดอกพี่น้องเมื่อกักโตวซื่อๆ
เขาเปิดบ้านกันวันที่ ประมาณสองสามนี่แหละ
เออ
หลายคนหลายคนบ่ฮู้คิดว่าบ่มีอัน บ่ถือกับไผให้กับไผจังว่าหนีเมื่อบ้าน
<laughs>
เอากระจนมีอัน คนส่งข้อเสียงข้อความเสียงมาด่า
เอ้า
เออหาว่ากลับบ้านนั่นนั่นนั่นนี่
เออ
เออหาว่ามีปัญหาคนสูง
<laughs> นั่นนั่นข้างหลัง
แทบบ้านถึงกัด
บ้านเธอกัก
ไปยากมายากพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ช่วงโรคระบาด
<laughs> แม่น
แต่บ้านเฮาก็เงียบแล้วล่ะ
แม่นไปได้มาได้แล้วเนาะ
เพราะว่าบ้านบ่มีอยู่ในเขตพื้นที่สีแดงที่ผ่านมามีคนติดหลายเนาะ
เออ แม่นในกลุ่มเสี่ยง
แต่ตอนนี้ก็บ่ได้มีคนติดเพิ่ม
ไผอยากว่าแนวใดก็ว่า
อืม
เขาบ่ได้มาใช้ชีวิตนำ บ่สนใจ
<laughs> ก็บ่ได้มาใส่ชีวิตนำอาจารย์
เอาก็แม่นละว่าถวาย อ่ะเตรียมเตรียมเมตาเดี๋ยวเฮาตั้งวงในไสเฮา
เตรียมเตรียมว่าซะ เด้น่ะ
มีวงอยู่ก็ได้
แม่น เตรียมเตรียมว่าซะตั้งวง พอน้องไข่ดาวเพิ่นก็มา
กำลังเตรียมหม้อข้างหม้อพี่น้อง
แม่น หมอกำลังสิเดือด
หมอ
จมไปเลยเลยง่ายแจ่ว
ตั้งก็บ่ตั้งใส่แผ่นแป้ง เดืองไปเดืองมาอยู่
เหยียบแล้วก็เดืองง่าย
อืม
นะ
อืมกำลังเกี่ยมกันอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็นุ่มๆ นาง
ว่าแล้วไม่ยากนะ นะจะมาหวดทางกันเลยนะ อย่ามาพยา
อืม นี่แต่นุ่มๆค่ะ
อาซีโอวงไดเมตา
นะ ยกนี่ก็ได้นี่ว่องนุ่มๆนี่แหละ <laughs> กูอยู่ว่องหมูหลายๆว่าจันว่ามีว่ะ <laughs> มีแต่นุ่มๆพี่น้องเอ้ย
กราบสบายดีพี่น้องจ๋า
นุ่ม อันอันอยู่ว่องนุ่มๆเฮานี่แหละ
นะ
แม่น สาวจอยก็บ่ได้อยากอยู่ใกล้อันผู้หญิงได้สาวจอยก็อยากอยู่ใกล้แต่หนุ่มๆนะ อ้าว สาวจอยอยากอยู่ใกล้คนโสดว่าซะ
แม่ก็โสดจ้า
นี่ก็น้องเม็ดน้องโม
อันนี้หมูกระทะของแท้พี่น้อง
น้องแมน อ้าว น้ำแข็งว่าซะ
เอาจอบพ่อก่อนพ่อ
ป้าน้องดำกินอัน น้ำแดงก่อน
ใกล้เพื่อน
เลื่อนไป มาเด้อมาเด้อแซ่บๆจะจวดน้ำกันเด้อกินน้ำกันเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สี่หนุ่มเฮาเนี่ยนั่งเรียงกันละซอยอยู่พี่น้อง แม่น หาทั้งเด็กว่าซั่น น้องเม็ดลืมบ่
ค่อยเนี่ยเอาแข็งไป
รอบสองว่าซั่นน้องดำว่า บ่มีเฮาก็ตกวงนี้แล้วแหละบ่มี
ติ๊กน้ำนะคือเอาไปทั้งคน มาทั้งกลางมีคนหลาย
เอามาวางกลางเพิ่นก็ได้ แม่นอยู่มา อืม
ๆการ
หนุ่มๆเฮาอันด้ามจ้องนะน่ะไฟสิบ่ลวกบ่เออ แม่น
อันหม้อนี่เขาใส่น้ำซุปใส่
เยี่ยมมอดไปทางใดจ้ะ บ่ดำ มอดเด้ อ่ะ ฮะ อ้าว แล้วก็นั่งอยู่ซะเล้ง อืม
อันนี้วงนุ่มๆพี่น้อง
แม่นวงนุ่มๆมันน่ะบ่ทันได้กิน
หน้าตาดีๆ
แม่น
ตาเบาโม่เบาเบาดำ ได้เดือดแล้วก็อู้ใส่ร้ายโหดสวดกระทะ
ยังยัง บ้านเดือด
เลยเนาะ
แม่น เอาเสือเดียว ไอ้มิ ส่วนส่วนไอ้มิเขาอันวงนุ่มๆเนี่ยล่ะ
ปิดไฟนะเอามาซองนี่นี่
เขาวงนุ่มๆอันนี้มันว่า
แม่น แม่นดอกคนกากให้หน้าให้ตาไปหึงแหละ
เรื่องเรื่องนะบ้าน
แม่น คุมเสี่ยง
เมื่ออยู่มาเมีย
เพิ่นพิษกับเมียเพิ่นเศร้ากับมึง
<laughs>
แม่นยังดอก
แต่ว่าคันใดเนี่ยอยู่ในกินมาหลักตรง
แม่น
กันว่ากันจ้ะ
แม่น อยู่ใกล้กันว่าซั่นตอนน่ะพระเจ้าให้เพิ่นพิษกันกับเมียเพิ่น <laughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกัน
ให้บรรทุกไปนั่งค่ะ
ลากะหลายกูหลายคนมีแต่ทีมงานค่ะพี่น้องเอ้ย
แย่ง
เจสาย มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ สี่วงพี่น้อง สี่วงหาวง ป้าดพี่น้องยมหัวก็จะกันแหละหนุ่มๆเฮา
พอดีอัน
สแคททางไหนชุกแล้วบ่ ชุกแล้วดิทางไหน อ่า หนึ่งแล้วพี่น้อง
เอามาปล่อย
ขยายขยาย
บ่มี
เป็นผู้บริการ
เฮ้ย
สแคทเราจะ
เยี่ยมมาสันบ่ตา
บ่วงคู่กันเยอะคู่ คู่กันอยู่ มาเป็นว่าคู่
<laughs> คู่คู่หาบ่ได้บ่ หายังบ่ได้บวง
ถ้าบ่เนี่ย
พี่น้องเอ้ยบ่มีแค่กิน หมูจุ่มกับหนุ่มๆพี่น้องเอ้ยเขาวงหนุ่มๆว่าซั่น แม่น กำลังลงมือพี่น้องเอ้ย
แต่
แซ่บๆมาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านปะลุงสุขุสุคนพี่หมูทั้งเมืองไทยมาเด้อมาเด้อ
ดีแน่ไปไปทางนี้แน่ไปไม่แน่ไปคนดูไปทางนั้นไป
พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าวงพี่น้องเอ้ยฮะเหลือม เหลือมแดดพี่น้องเอ้ย อืม
แม่หมู่บ้านจะห้าม
จะแซ่บพี่น้องเอ้ย
เหยียบล้อ
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ สุขุสุคน
มาแม่น้ำสองคนน่ะลูกใคร
ใส่บ่แม่นลูกชายมานั่งขาบ่ลูกชายบ่ได้มาบ่ อืมบ่ได้มา
ไปเด้อไปที่ ปิดจิบเลย
อืม
เอ้า น้องอ้าย กินหมูจุ่มน้ำขน่อยเด้อ อ่อนไหมคะ กินหมูจุ่มเด้อ เออ
อืม
เจ้ามากจะบ่
อ่า
ไอ้เจ้าเจ้ามาก
น้องอ้าย
กินแต่แม่มึงนะ
แซ่บว่าซั่นน้องอ้าย
มันนี่คนสิรอเป็นพิเศษได้พี่น้องให้พอกันอะไรแต่ว่าเมื่อกี้เขาจะดมแต่ป่าฮะเนาะ พุดมันพุดกิโล ขอบใจเป็นอะไร
อืม แม่กินนมๆกินแต่นมๆกับไอ้มีพี่น้อง เรามีเพิ่นก็ได้มากินข้าวรวมพากินปลารวมถ้วยกับหนุ่มๆเฮาแล้วพี่น้องมื้อนี้
เจ้าเพิ่นกับอันเขาจะป้าบ่เพิ่นกับ
คนรอ อืม
แซ่บเนาะเบิ่งกะ ก็จะแซ่บพี่น้องหลายผู้หลายคนทางนั้น
จุ่มน้ำน้องอ้ายเด้อปลาลูก
เห็นแล้วก็ป้าดตะกุฮะ
ไปแม่ต้าน่ะมึงมา
เมื่อไหร่ เพราะว่าจังบ่เห็น
มันมันเงา
ขี่ลองมึงว่า
อ๋อ เมื่อ
ขี่ลองมึง
มันอยากนอนเด้
อืมมันถึงเวลานอนนี่กับ
ถึงใจ
สิเพนเพนเนาะอืม
โอ้ย
อืม เริ่มมาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้องกันเด้อ
เจ๊ได้มาคนหิวไปบ่ได้ว่า
จ้า นี่เด้ในท้องท้องอยู่นั่นนะ แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ
เจดำนะยังไม่ได้สแต็กอยู่
เอา ยังยังถามหมอบ่ <laughs> ยังถามหมอว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ย อืม ป๊าดพี่น้องสาวจอย <laughs> สาวจอยเบียนไปหาผู้ อืม แม่นสะ สาวจอย เบียนมาข้างหนุ่มอีกแล้วเนาะ ป๊าดพี่น้องสาวจอย
แม่นยิ้มอยู่เป้อเป้อไว้
อืม งาบผู้เดียว ป๊าด สาวจอยสิงาบผู้เลย เฮ้ย เอาไว้ เอา สาวจอยสิงาบผู้ผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ย หนุ่มๆก็ดีใจหลายสิได้มากินอันหมูจุ่มกับบ่าวมีเนาะที่บ่าวมีก็ได้จากห่างเหินไป เกือบเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ได้ลบมาคือเก่าแล้วพี่น้องดีใจหลายๆ หนุ่มๆก็ดีใจที่ได้บ่าวมีมากินนำมีความสุขแล้วก็สนุกสนานพี่น้องเอ้ย ก็ครบรอบหนึ่งปีเนาะของที่ ครบรอบหนึ่งปีที่เอื้อยอ้ายเพิ่นได้จัดหมูจุ่มอยู่ที่อันวัดเนาะทำบุญให้อัน เฒ่าพ่อหั้นแหละพี่น้องพ่อของ บ่าวฝั่งลาวหั้นแหละแม่น้องเทนนั่นแหละ ก็ครบรอบหนึ่งปีเพิ่นก็ได้จัดพี่น้อง อืม ปีแล้วนี่เพิ่นก็จัดปีนี้ก็ครบรอบเพิ่นก็จัดอีกพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลายพี่น้องมากินนำกันเด้อสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่หมูทั้งเมืองไทยพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่อเมริกา แล้วก็คุณตาคุณยายทั้งเมืองไทยมาเด้อมาเด้อกินน้ำหนุ่มๆเด้อมาเนี่ยก็สมมาพาควรแม่ตาก็ได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าในเด้อปะลุงสบายดี